ค่ะมาดูรีวิวการต่อผมขั้นเทพของพี่หนิงเลยนะคะ เราจะต่อเป็นตัว V นะคะ ห่างโคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าเจ็บนะคะ อันนี้เป็นต่อผมแท้นะคะนะสามารถไดได้ม้วนได้นะคะ อันนี้ใส่เราต่อไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ นะแบบ สี่ เอ นะคะ นะคนไหนที่อยากต่อผมสวยๆนะคะ ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาหาพี่หนิงนะคะ เราจะต่อห่างโคนนะ ไม่เจ็บแน่นอนนะคะ นะการันตีผมแท้นะคะ สวยๆเลยค่ะ อ่านี่ก็ ต่อไปนะคะ อันนี้หนึ่งมัดนะคะ มีคนถามว่าหนาไหมก็ ก็สวยนะคะ ยี่สิบห้านิ้วปังๆค่ะ สวยๆ